สวัสดีครับพี่น้อง มาครับ มากินข้าวกับ ช่างชวนคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ ได้แกงขี้เหล็กครับพี่น้อง แกงขี้เหล็ก ครับ ผัดหน่อไม้ครับผม อืม มาจ้าพี่น้อง มาจ้า ขออนุญาตกินข้าวเจ้านะครับ อืม มันจัง บ่ง่วงนอนครับพี่น้อง อืม เวลาเฮ็ดงาน แกงขี้เหล็ก ใส่หนังงัวครับพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บครับผม แล้วกินก็แล้วแต่คนมักนะครับเด้อ อืม ช่างชวนมักแบบนี้ครับผม อืม ช่างชวนมักแบบนี้ หน้าสิดำจักหน่อยเด้อครับ พอดีไปตากแดด อืม ปกติก็บ่ได้ดำปานนี้หรอกครับ ปีใหม่ไปตากแดดมื้อเดียวดำกับหม่องพี่น้อง อืม แต่ว่า ดำก็อย่ามันดอกครับพี่น้อง อืม ว่าแต่กินข้าวแซ่บครับผม หนังงัวผู้เฒ่าเฮ็ดไว้ให้ครับคุณพ่อเฮ็ดไว้ให้ หลายหลายอืม สงสัยเพิ่นสิรู้ว่าลูกรัก ลูกมักกินแกงขี้เหล็กอืม ก็เลยเฮ็ดหนังงัวไว้ให้ซั้นแหล้วบัดนี้อืมช่างชวนก็มาแกง แซ่บกว่าเก่าอีกพี่น้องปกติสิบ่ได้ใส่หยัง หนังงัวหนังอิหยังก็บ่ได้ใส่อืมใส่แต่ขี้เหล็ก พอเอาขี้เหล็กมาใส่นี่ แซ่บแซ่บครับพี่น้องอืม แกงขี้เหล็กเนี่ย กินกับพวกตำแฮ่งแซ่บครับพี่น้องอืม บ่ว่าสิเป็นตำแตงตำถั่วตำบักหุ่ง อืม ตำบักม่วงตำบักขามอืม เข้ากันคือหยังนี่อืม แต่ว่าช่างชวนบ่มีเวลาตำครับ เดี๋ยวก็สิเฮ็ดงานครับผม อ๋อ ส่ำนี้ล่ะครับพี่น้อง เอาพี่น้องที่อยากนำครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย